ที่หนึ่ง
เดี๋ยววันที่
เลยไม่ต้อง
นั่งอย่าขยับอย่าขยับ
เขา โอเค
สามเณรอำพล
ให้เวลา
เดี๋ยวนะ
10 วินาทีโอเคเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปถ่ายคนเดียว ไหล
สามเณรอำพล
ค่อยเตียนค่อยเตียนเร็วๆเข้ามาเลย
ไปนั้น
หนึ่งสองสาม
ไปไหน
อ้าวเมย์หลบไปหน่อยเมย์
สามเณรรัชนนท์
หลบไปหน่อย โอเคครับ
โอเคแล้วเราไปเลยโอเค
เร็วเร็ว
ไหล
สามเณรรัชนนท์ สามเณร
นี่พิเศษนะเนี่ย
ทิติพัฒน์
โอเคครับ
โอเค นี่เป็นลูกเหลนละ
เอา
有一百多位
สามเณรคมศักดิ์
มาเลยอ่านต่อมาเลยถือ
นี่ถือส่งให้พระอาจารย์เลยก็จบแล้ว
ไป
โอเค
ไม่ต้อง
โอเคอ่ะเร็ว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 อาจารย์ท่านหิวแล้ว ไป
สามเณรฟิล์ม
ตากล้องมาไวหน่อย โอเค
โอเค
โอเค นี่ได้ถ่ายทุกคนแล้วไม่ต้องอันนี้น้อยใจแล้ว
สามเณรสตายุทธ
โอเค
โอเค เรียนมาเยอะเลย คุณปตุ้ยขยับไปหน่อยจะติดกล้อง
สามเณรจักรพันธ์
เดี๋ยวใครไม่มีชื่อต้องรีบมาจับใบประกาศนะขอยืมใบประกาศหน่อยนะ
สามเณรธีรศรี
ไป เดินตอนยืนมาใกล้ๆแล้วอ่านชื่อไว้ก่อนเลย
สามเณรณรงค์เดช
โอเค
ไม่วุ่นวายเดี๋ยวไม่ต้องไปถ่ายรูปเดียวแล้วนะ
สามเณรธงชัย
ได้ ก็ถ่ายแป๊บเดียวอาจาร
ได้แล้ว
ย์จะไปแล้วเร็วๆหน่อย
โอเค โอเค
นะใจเจ็ดวันละสามีนี่ก็จีซี
อ่าน
สามเณรดานุพรเดี๋ยวให้ธงชัยมารับก่อนใครอ่ะ
ไม่ ไม่ดึงเอาเลย
มา ถ้าช้าเดี๋ยวเอาชื่อโยมแล้วนะเนี่ยอาจารย์
สามเณรดานุพร
ของใครก็ได้
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกัน
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน
เอารูปก่อน
หนึ่ง
สามเณรวิษณุพงศ์
โอเคมา
เอาอ่านใหม่เลยอ่านต่อเลย
ขวบ
เอาถือไว้
เอาให้หยิบไปเอง
เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
โอเค จริงๆให้ท่านถือไว้ก็ได้
บุญเล็กบุญเล็ก
ตัวเดินเข้ามา
บุญเลิศ
โอเค
มาหมดแล้วตอนนี้เป็นโยมแล้วเป็นโยมแล้วไหนโยม
โอเค
มาเลยถือมาเลยคนจะรับใบประกาศที่มาเอาชื่อตัวเองเลยเดี๋ยวอาจารย์
สมยาใครมิสสมยา
โอเค
มาเลยมาเลยมาเลย
มิส มิสเตอร์
ไม่หมดแล้วอาจารย์ นี่โยม
มิสเตอร์แสงวิวัฒน์ ใครแสงวิวัฒน์
โอเค
เอ้าเร็วเร็วไม่ต้องอ่านอะไรรีบมาขอ
มาถ่ายก่อนก็ได้ไม่ต้องของใครของใครหรอก
ใช่
ช้า
แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหัวใครเจอตั้งสือก็เสียวสือ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยน
มิส
เราเวียงจันทร์
เข้ามาเลย
ทูน่า
โอเค
ใครอ่ะ
ไม่ต้องอ่านแล้วมาเลยเข้ามาเลย
ทูน่าใคร
เข้ามา
ไม่ต้องอ่านแล้วเอาเวลาอ่านก็รีบมาสิ
โอเคมาเลย
เอาถือไปเลยใครยังไม่
แต่มาดึงอาจารย์ออกนี่กันเร็ว
แล้วไปแลกกันเลย
พระ
เร็วเร็ว
แล้ว
อาจารย์
เร็วเร็วเร็ว
ค่อยไปแลกกัน
ถือไว้เลยไม่ต้องให้เขาถือเข้ามา
เดี๋ยวค่อยไปแลกกัน
เดี๋ยวค่อยไปแลกกันเอาถือไปเลย
ไปแลกกันพระอาจารย์ไม่ต้องถือ
มา
ออกไปเลยออกไปเลยไม่ต้องถือมาไม่ต้องถือมาพระอาจารย์ถือไว้เลย
ไปมาเลยมาเลย ไม่เขาถือมาเลย
หนึ่งสองสาม
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายแล้วเนี่ยโอเคเอาไปแล้วโอเคมา
โอเค ออกไปเลยครับ
สอนหมดแล้ว อาจารย์ลัคโนจะเอาอาจารย์ปู่ไปละ
หนึ่งสองสาม
โอเคไปเลย
โอเคครับไปแล้วครับ
อย่าเร่งอย่าเร่งมากครับอย่าเร่งมากครับงานมันจะมั่ว
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแลกเปลี่ยนก็ได้
โอเคครับ
หมดแล้วหมดแล้วไม่ต้องถ่ายรูปเดียวแล้วนะเดี๋ยวให้ท่านไปเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ขึ้นเครื่องละ
เอาหลบไปไหนฮะคนนี้อย่าเข้ามาคิดคนนี้ออกไปหน่อยฮะหนึ่งสองสามโอเคครับ
อย่าเข้าใกล้สิถอยถอย โอเคมา หมดแล้ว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 เร็ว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 
มีใครที่ยังไม่ได้รับครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรไม่รับมาจับใบประกาศได้ก่อน
ครับ
หรือใคร
หนึ่งสองสาม
ผมเอง เขาบอกเป็นภาษาอังกฤษได้
หนึ่งสองสามโอเค
วันแล้ววันแล้ววันแล้ว
หนึ่งสองสาม
ยืมหน่อยครับผม
โอเค
โอเค
กดอันนี้ผมหน่อยโอเค
โอเคมาหมดแล้วยังมา
หนึ่งสองสามโอเค
เดินตามไป
กด
โอเคอยู่
iPhone นะ iPhone ไม่มีใครกดให้เนี่ย เดี๋ยวตกหล่นละกดให้
หนึ่งสองสามโอเค
หมดแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งสองสามโอเค
ท้ายสุดแล้วเด้อท้ายสุดแล้ว เก็บไว้หน่อย เก็บไว้ที่ระลึก
หนึ่งสองสามโอเค
วันนี้ไม่ถ่ายรูปแล้วนะท่านไปแล้วเด้อ
หมดหรือยังครับหมดหรือยังเหลือ3คนสุดท้ายนะ
เสร็จแล้วครับ หนึ่งสองสามออกไปหน่อยครับนี้
กดเลยกดเลย
ไปติดที่
ออกเลยฮะ
เดี๋ยวค่อยเอากล้องลง
หนึ่งสองสามโอเค
ไปเปลี่ยนหมอ
อ๋อนี่อันนี้10กว่ากุฏิ
หนึ่งสองสามโอเค
โอเค สวย
หมดได้ยัง
ไม่ได้เลย
เลยหมดแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสาม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ใช่
โอ้รูปนี้
โอเคไปเลยครับ
เดี๋ยวพี่เขาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยน
มากเลย กัน
ออกแล้วครับ
ไปถอยถอย
ถอยเลยครับ
นี่กดได้
หนึ
อันนี้ไป่คืนนั้นกดได้
งสองสาม
กดได้กดได้
โอเคนะครับโอเค
โอเคอาจารย์โอเค
ไม่ได้ถ่ายเลยอาจารย์
นะครับ
เดี๋ยว
ผมยังไม่ได้เลย
ข้ามหนึ่งข้ามหนึ่งเร็ว ไม่โอเค
เอาแม่ก็ได้
เดี๋ยวถ่ายเอารีบหน่อยรีบหน่อย
เดี๋ยวถ่ายรูป
นั่นเราไม่ได้ก็รีบมานี่เอานี่โอเค อาจารย์เหลือ โอเค
ติดแล้วติดแล้วค่ะ
หลบหน่อยก็หลวงพ่อ
ไอโฟนได้แล้ว
นิมนต์ออกก่อน เดี๋ยวเขาปล่อยของใส่เนี่ย
เร็วๆหน่อยแล้วก็มาอีกทีใจ
เอาไปเลย
กดเลย
หลวงพี่
ได้แล้วกดเลย
โอ้ตั้งนานไม่มาเนี่ยหลวงพ่อ
กดเลย
ก็ชมพูพรมา อ้าวแล้วตากล้องเรามานี่มานี่
ขอพระอาจารย์หน่อย
พอละพอละ
เดี๋ยวพระอาจารย์สองลูกของคนนะ
ได้ เอาใครหมดละหมดสต็อกละ
หมดยัง หมดยังพระอาจารย์หน่อย
เดี๋ยวใครเจ้าเนี่ย โอเค
ใครหิวก็ตักได้เลยหรือเปล่าครับ
ได้